ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชอรี่แบร์นะคะ วันนี้เราก็จะลองมาแนะนำวิธีอัพคะแนนนะคะ สอบ TOEIC ยังไงให้ได้คะแนนเต็ม 990 นะคะ ในการสอบครั้งแรกของเรานะคะ ก็อันดับแรกเราจะมาแนะนำวิธีที่เราใช้แล้วก็แหล่งหนังสือนะคะที่เราใช้ด้วย ก็อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ถือคติว่าถ้าสมมติว่าเราอยากได้คะแนนเยอะๆในข้อสอบ เราก็จะต้องทำข้อสอบให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็เราทำไปประมาณเกือบ 30 ชุดนะคะ รวม part ฟัง part อ่านเป็น 1 ชุดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาอ่านโน้ตแล้วก็บอกทุกคนไปพร้อมๆกันค่ะ คืออันดับแรกนะคะ เราก็จะเน้นทำจากข้อสอบเยอะๆค่ะ ก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เราจะไม่ได้ไปอ่านพวกหนังสือ grammar โดยเฉพาะหรือว่าหนังสือคำศัพท์โดยเฉพาะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าข้อสอบเขาจะเอาตัวไหน grammar ตัวไหนหรือว่าศัพท์ตัวไหนมาออกสอบนะคะ เราก็เลยจะเน้นอ่านจากหนังสือเซตนี้แทนค่ะ เป็น TBX นะคะ เรารู้สึกว่ามันดีมากคือมันมีคำแปลภาษาไทย ทั้ง part ฟัง part อ่าน แล้วก็จะมีคำอธิบายเฉลยแบบละเอียดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าข้อไหนที่เราผิดเราก็สามารถไปดูเฉลยละเอียดได้ว่าทำไมถึงผิดแล้วก็มันผิดเพราะอะไร รวมทั้งเราก็จะได้รู้คำแปลของคำศัพท์นั้นๆในบทความนั้นๆด้วยค่ะ โดยที่เราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดพจนานุกรมอีกทีข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำ3เล่มนี้เลยค่ะ หลักๆ ก็จะเป็นเล่มแรกนะคะ เป็นรวม part ฟังแล้วก็อ่านในเล่มเดียว 10 ชุด แล้วเราก็จะมาเจาะ part อ่าน 10 ชุด แล้วก็ part ฟังอีก 10 ชุดค่ะ เป็น 3 เล่มค่ะ หลังจากที่เราทำข้อสอบทั้ง 3 เล่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป ทำข้อสอบที่เว็บ memmoread ค่ะ ซึ่งเว็บนี้นะคะ เขาก็จะมีหนังสือหลายเล่มมาก มีทั้ง part ฟัง part อ่าน แล้วก็มีเฉลยให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟล์เสียงให้ฟังด้วย แต่ถ้าเป็นส่วนของเฉลยละเอียดนะคะ ก็จะไม่มีค่ะ คือเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อจะได้เฉลยละเอียดนะคะ ส่วนตัวเราก็ใช้แบบฟรีค่ะ คือเราดูแค่ว่าข้อนี้ตอบ A B C D หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะเราก็จะลองอ่านเฉลยละเอียดจากทั้ง 3 เล่มของ TBX มาแล้ว เราก็จะพอรู้แนวทางว่าที่ข้อนี้มันผิดมันน่าจะผิดเพราะอะไรตรงนี้ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้เฉลยละเอียดเพิ่มเติมก็แนะนำว่าถ้าซื้อก็น่าจะคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะเขาน่าจะอธิบายดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ทั้งของหนังสือ TBX แล้วก็ทั้งของเว็บ memmoread ไว้ข้างล่างนะคะ ใครสนใจของ memmoread ก็สามารถทักไลน์เพิ่มเติมไปหาเขาได้ เขาก็จะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ค่ะ ส่วนใครต้องการซื้อหนังสือก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ตอนที่เราทำยังไงนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเราลองฝึกทำจริงๆนะคะ โดยจับเวลาจริงๆค่ะ ตอนที่เราจับเวลาทำเราก็จะทำเหมือนจำลองสอบจริงนะคะ จะไม่วอกแวกจะไม่ลุกไปไหน ก็จะมีกินน้ำได้บ้างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ขี้โกง เราจะไม่เปิดเฉลยดูก่อน ไม่เปิดคำตอบดูก่อน จะทำให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลยทีหลังค่ะ ส่วนตอนที่เราทำเราก็ไม่ได้ปริ้นกระดาษคำตอบที่ฝึกฝนมานะคะ เราแค่เขียนลงสมุดไปว่าข้อ 1 ตอบ A ข้อ 2 ตอบ B ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากฝึกฝนไปด้วยนะคะ ก็ควรจะลองปริ้นกระดาษคำตอบจากอินเทอร์เน็ตมาดูนะคะ ก็น่าจะช่วยให้ลอง ใช้เวลาได้ดีมากขึ้นนะคะ มันก็จะรู้ว่าเราใช้เวลาฝนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ควรจะฝนให้เร็วมากเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าข้อไหนที่เราผิดแล้วเราผิดข้อแล้วเราผิดที่อะไรนะคะ ก็อย่างเช่น grammar ข้อนี้มันทำไมมันถึงผิดนะคะ หรือว่าคำศัพท์ข้อนี้เราไม่รู้ เราก็จะจดลงไปในสมุดอีกทีนะคะ ซึ่งเราก็จะจดใน สมุดแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะจดเป็นคำศัพท์ที่มักจะใช้คู่กันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น grammar point ที่เราไม่รู้แล้วเราตอบผิดในหนังสือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทวนสมุดเล่มนี้บ่อยๆค่ะ ให้บ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ แต่ ส่วนใหญ่แล้วคำศัพท์กับ grammar ก็อย่างที่เราบอกค่ะ คือมันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยรู้ว่าอันไหนที่มันมักจะออกในข้อสอบนะคะ แต่ว่าเราก็ทวนไว้เพื่อความสบายใจเฉยๆค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราจดพวกคำศัพท์หรือว่า grammar ที่ไม่รู้ลงสมุดแล้ว เราก็จะมาดูต่อค่ะว่า part ไหนที่เราได้คะแนนน้อยที่สุด เราก็จะไปพยายาม up คะแนน part นั้นให้เยอะๆนะคะ เพื่อจะได้ดึงคะแนนทั้งหมดขึ้นมาค่ะ อย่างส่วนตัวของเรานะคะ part ฟังเราจะทำช่วง 30 ข้อแรกไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไปทำ30 ข้อนั้นประมาณ 5-10 ชุดค่ะทำแค่ part นั้นเน้นๆเลย แล้วก็อย่าง part อ่านเราก็จะทำช่วง 46 ข้อแรกไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะไปเน้น part นั้นเหมือนกันค่ะทำ part นั้นซ้ำๆนะคะ ประมาณ 5-10 ชุดค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ คะแนน part นั้นมันก็จะค่อนข้างดีขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็จะเห็น pattern มากขึ้นด้วยว่าส่วนใหญ่เขาจะออก grammar อะไร หรือว่าออกคำศัพท์ประมาณไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยกลับไปทำแบบชุดเต็ม 100 ข้ออีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อมาก็จะเป็น trick ที่เราใช้ในการทำข้อสอบนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ part ฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือรีบคิดแล้วก็รีบตัดสินใจค่ะ เพราะว่า ถ้าเราช้านะคะ มันจะทำให้เราพลาดข้ออื่นไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ในขณะที่เราฟังนะคะ เราก็สามารถตอบไปได้ด้วยเลยค่ะ สมมุติว่าเราฟังแล้วมันมีคำตอบข้อแรกโผล่ขึ้นมา แล้วก็ฝนข้อแรกไปเลยค่ะ มีข้อ 2 ก็ฝนข้อ 2 มีข้อ 3 ฝนข้อ 3 นะคะ เราไม่ต้องรอให้เทปจบก่อนถึงจะมาฝนคำตอบข้อ 1 2 3อะค่ะ มันจะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็อ่านข้อต่อไปไม่ทันด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำว่าฟังปุ๊บได้คำตอบปุ๊บฝนไปเลยค่ะ ส่วนเวลาที่เทปจบแล้วนะคะ แล้วกำลังจะเริ่มเทปใหม่ช่วงเวลานั้นนะคะ ที่มันว่างอยู่เราก็จะเอามาอ่านคำถามชุดถัดไปค่ะ ว่าส่วนใหญ่แล้วคำถามชุดถัดไปนะคะ จะโฟกัสที่ไหน อย่างเช่น where when why หรือว่า who อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราจับจุดบทความต่อไปได้ดีขึ้น แล้วมันก็ช่วยให้เราตอบได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญสำหรับ part ฟังเลยนะคะ ก็คือ ฝนให้เสร็จก่อนที่เทปจะจบ แล้วพอเทปจบให้รีบอ่านคำถามชุดถัดไปทันทีค่ะ ส่วน trick ของ part แรกนะคะ ที่เป็นรูปภาพ 6 ข้อค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาพูด tense ที่เป็นรูป be บวก verb ing ค่ะ อย่างเช่น is going is relocating อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว ในรูปอะนะคะ ไม่มีคนอยู่แสดงว่าข้อนั้นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เพราะว่ารูป be บวก verb ing นะคะ มันจะต้องมีคนที่ทำสิ่งนั้นณตอนนั้นอยู่ค่ะ สมมุติว่าในเทปพูดว่ามีคนกำลังใส่หมวกอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่ารูปภาพอะค่ะ คือคนที่ใส่หมวกไว้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีท่าทางกำลังใส่หมวกลงมาประมาณนี้ค่ะ แสดงว่าข้อนั้นเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ถ้ามี be บวก verb ing แสดงว่าคนกำลังต้องทำกริยานั้นๆ อยู่ณขณะนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น trick อย่างหนึ่งของเรานะคะสำหรับรูปภาพ 6 ข้อแรกค่ะ ส่วนถ้าเป็น part ที่ 2 นะคะ เราอยากให้ฟังคำแรกดีๆค่ะ ว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นคำว่า who when why where how อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ท่องคำพวกนี้ในหัวตลอดเวลานะคะ สมมุติว่าเขาถามว่าใครกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งในปีหน้า เราก็จะท่องไว้เลยว่าใครเลื่อนตำแหน่ง ใครเลื่อนตำแหน่ง ใครเลื่อนตำแหน่งแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะฟังคำตอบทั้ง 3 ข้อจบ มันจะทำให้เราโฟกัสกับคำถามได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่งั้นเราก็จะลืมคำถามว่าคำถามถามว่าอะไรนะคะ อีก trick หนึ่งนะคะก็คือถ้าคำถามขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้ค่ะ when where why who how นะคะคำตอบจะไม่มีทางเป็นคำว่า yes no alright หรือว่า sure เด็ดขาดนะคะ มันจะต้องตอบเป็นคำตอบยาวๆ ที่ไม่ใช่คำตอบปลายปิดค่ะ แล้วก็ trick ข้อสุดท้ายสำหรับ part ฟังนะคะ คือคำตอบที่ผิดอะค่ะมักจะพูดคำที่เหมือนเป๊ะๆหรือว่าคำที่ดูคล้ายคลึงหรือว่าเกี่ยวข้องกับคำถามนะคะ อย่างเช่นคำถามมีคำว่า food อะค่ะคำตอบเขาอาจจะหลอกเราเป็นคำว่า food เหมือนกันเลยก็ได้ หรือคำว่า delicious อย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเชื่อมโยงกันว่ามันอาจจะถูกแต่จริงๆมันอาจจะไม่ถูกนะคะ ส่วนใหญ่ 80%เราคิดว่าถ้ามันเป็นคำเป๊ะๆหรือว่าคำที่สื่อเชื่อมโยงกันได้แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะผิดค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ประโยคคำถามมีคำว่า office supplies ใช่ไหมคะคำตอบเขาอาจจะหลอกเราขึ้นมาเป็นคำว่า office หรือคำว่า pens ที่เกี่ยวข้องกับ office supplies อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะผิดนะคะ part ต่อไปนะคะก็คือ part อ่านค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ คือเราต้องรีบอ่านรีบตอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อยกลับมาทวนอีกรอบนึงนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วสัญชาตญาณแรกส่วนใหญ่มักจะถูกค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราเป็นประเภทอ่านบทความทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมาตอบคำถาม เพราะว่ามันจะทำให้เราจำบทความได้ดีมากกว่า แต่ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ว่าใครถนัดวิธีไหน อ่านบทความก่อนหรือว่าอ่านคำถามก่อน สุดท้ายนะคะก็คือถ้าเป็นตรง part grammar กับคำศัพท์อะค่ะ ก็เราแนะนำให้จำจากข้อสอบเลยอย่างที่บอกก็จดลงสมุดไว้นะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะคะก็คือ 1 เลยต้องรู้ tense พื้นฐานนะคะ tense พื้นฐานว่ามีวิธีใช้ยังไง มีรูปยังไงนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือต้องแม่นพวก clause กับ phrase พื้นฐานระดับหนึ่งเลยค่ะ ถึงจะตอบได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือรู้ว่าแต่ละคำนะคะ เป็นคำชนิดไหน มีวิธีใช้ยังไงค่ะ อย่างเช่น adjective ส่วนใหญ่มักจะลงท้ายแบบนี้ แล้วก็ไว้ต่อหน้าคำนามประมาณนี้ ก็อันนี้เป็น trick ทั้งหมดนะคะ ของเราที่เราใช้ทำ TOEIC นะคะ เราสอบครั้งแรกแล้วก็ได้คะแนนเต็มเลยค่ะ 990 นะคะ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะผิดไม่เกิน 5 ข้อใน 100 ข้อนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้คะแนนเต็ม เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปทำข้อสอบ เราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจประมาณ 5 ข้อทั้ง part อ่านแล้วก็ part ฟังค่ะ แต่ข้อมูลตรงนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย